โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสุ่มทีมลง 5 กับแชทโลกกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับแชทโลกเนี่ยนะครับผมเข้ามาเนี่ยด้านขวามือเนี่ยนะครับผมก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะอยู่ห้องไหน แต่ถ้าไม่มีห้องก็เราก็สร้างห้องเองได้นะครับ เราขอไปเลน EXP ดีกว่านะครับ เพราะว่าเลนทองไม่ค่อยอยากเล่นว่ะ นี่ครับก็มีอยู่ห้องหนึ่งครับเอามาแล้วเว้ยได้เสียแบบนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดจำนำขนาดไหน
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่น Mobile Legends ใช้เพียงแค่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์ในการเติมรับโบนัสเพชรสูงสุด 15%คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV Valorant และเกมอื่นๆ อีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า แอด LINE หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ การเลือกฮีโร่นะครับ เขาจะแบนเป็นนาน่าครับ โอ้โหเสีย self เลยนะครับ ผมแบนเป็นนาน่า <laughs> ไปกลัวอะไรนาน่าครับผม ฝั่งตรงข้ามแบนเป็นบาลาสครับง้อนะครับแม่นะครับผมแบนกันแบบว่าอีกมิติหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> บาลาสเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องแบนก็ได้นะครับ เพราะว่าคนส่วนน้อยครับที่เล่น อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะครับ แบนเป็นคูฟ่าครับฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวผมจะขอแบนเป็นมาทิสแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นฮีโร่ที่ผมเวลาลงโซโล่เนี่ยหรือว่าลงเป็นทีมเนี่ยนะครับ ถ้าคนจับเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่อันตรายเลยนะครับเพื่อนๆโอ้แล้วแบนเป็นหยินด้วยนะครับทำไมแบนตัวแบบเขาแบนตัวกันแปลกๆนะอันนี้ผมพูดแบบตรงๆนะ ฝั่งตรงข้ามก็แบนตัวแปลกๆเหมือนกันนะครับ เช่นคูฟ่าเนี่ยโนแลนอย่างเงี้ยนะครับ คือช่วง patch เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าต้องแบบเลือกฮีโร่แบบว่าแบนฮีโร่แบบตัวแบบฟรีๆนิดนึงนะครับผมตัวฟรีๆเยอะๆเนี่ยนะครับผม แล้วก็ตัวพวกบล็อก skill ฟรีๆเนี่ย ไอ้นั่นมันเล่นเป็นไอ้นี่ว่ะแล้วผมจะยืนกลางยังไงวะเนี่ย ถ้าผมยืนกลางไม่ได้ถ้าผมเล่นเกนเจอร์แล้วผมยืนกลางไม่ได้เนี่ย fail เลยนะ เพราะว่าคือถ้าเกนเจอร์ไม่ได้ยืนกลางอ่ะผมบอกเลยว่าเกิดไม่ทันชาวบ้านเขาแน่นอนครับ ถึงจะเป็นเลนทองก็ตามเถอะนะ ผมก็คิดว่าแย่เหมือนกันนะครับผม เปิดประเด็นมา2ตัวนี่ฝั่งตรงข้ามเป็นอลิสแล้วก็คาโตเลยนะ ส่วนเราเอ้ามันเอาเราขึ้นไปเลยเว้ยแล้วผมจะยืนกลางเอ้าฟันกลางเฉยครับ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ ระดับโปรแล้วกันนะครับ ระดับ pro player นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าระดับโปรเนี่ยนะครับผมก็คาถาต่อสู้เนี่ยจะเป็นตามล่าหมดเลยนะ คือจริงๆแล้วเกนเจอร์เนี่ยควรยืนกลางครับ เพื่อที่จะได้แบบเดินเกมเร็วนะครับ แล้วก็เกิดเร็วนะครับ ส่วนเราขอเปลี่ยนเป็นฟิงเกอร์เป็นไอ้นี่แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราน่าจะไม่ได้เล่นเป็นตำแหน่ง jungler แล้ว คงจะไปเรนท้องดูจากทรงแล้วนะครับ เอ้าผมยังไม่มี skin regen เลยวะ เสียดายจังนะครับฝั่งตรงข้ามเจอคอร์ดด้วยคอร์ดเนี่ย คือถ้าฝั่งตรงข้ามออดีเนี่ยคอร์ดเนี่ยคือมันจะโหดมากๆนะในช่วงกลางเกมถ้ามันมีดาบดำนะครับ ถ้ามันมีของแบบ2ชิ้นพร้อมเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันโหดมากนะคอร์ดน่ะ ฝั่งเราเลือกเป็นเวลมาก็ได้นะ combo กับไทเกียวนะครับ แต่ว่าฟันเนี่ยไม่น่าเลือกนะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ คือจะได้เป็นแบบดันป้อมก็ ควรยืนในตำแหน่ง EXP นะ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยฟันเนี่ย แต่ถ้าเล่นเป็นแบบกะคิวกะแบบวิ่งออกก็เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ ฟัน jungle นะครับ ต้องวิ่งออกหูแม่งเล่นเป็นเซเลน่าด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า มาแล้วครับผมตอนนี้ครับ ไปดูกันไปดูกัน เราขอไปเลนทองนะครับผม จริงๆแล้วไม่ควรไปเลนทองหรอก คืออย่าลืมว่าเราลง5ครับ ลง5ฝั่งตรงข้ามอ่ะ คือเขาอาจจะมา5แบบคุยกันสื่อสารกัน แต่เราอ่ะมา5แบบไม่ได้คุยกัน แล้วก็ไม่ได้สื่อสารกัน เพื่อนๆเข้าใจความหมายว่า ความแตกต่างมันก็จะอยู่ตรงที่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเดินเกมดีกว่าเราอยู่แล้วนะครับผม อันนี้คือแบบ 100%เลย คือเขาจะเดินเกมดีกว่าเราอยู่แล้ว ส่วนฝั่งเราเนี่ยนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเดินเกมกันเข้าขาแบบไม่ต้องคุยกันได้หรือเปล่านะ คอร์ดเนี่ยต้นเกมเนี่ยกดสบายครับนะ แต่ว่าถ้ายืนเป็นกลางเนี่ยน่าจะสบายมากกว่านี้นะสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะเพื่อนๆคาโตก็น่าจะต้องมายืนช่วยคอร์ดแหละนะ ไม่งั้นบอกเลยคอร์ดแย่นะ อุ้ยดูครับเนี่ยคีทีมีสะดุ้งนะ skill 2แล้วโจมตีปกตินะ มาแล้วเว้ยคาโตเว้ยยิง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  ดูครับเขาออกันมา3เลยครับดูครับเนี่ยออไวมากเห็นไหมคือแบบเขามาไวมากแต่ทีมผมนี่ยังไม่มาเลยนะ <laughs> เอาแม่งนี้เนี่ยแม่งจะตายอยู่แล้วเนี่ย ดูครับทีมเขามาแบบไวไวมากนะ คือแบบวิ่งอ3วิ่งอ3ตลอดนะเห็นไหม เวลเรามาช่วงเลเวล2ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้วะจริงๆ น่าจะได้แค่แบบว่า skill แบบถูๆถ่ายเอาแล้วเรียบร้อยตายห่าหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหดูกับเปเรน่าแม่ง buff มาแม่งแรงจัดเรียบร้อยครับโอ้โหช้าไปนิดเดียวครับ ตายแบบโง่ๆหนึ่งตัว เล่นยากครับเห็นไหมคือมันเล่นยากมากครับ ถ้าเกิดลงแบบลง5แบบไม่ได้แบบไอ้นี่กันอ่ะแบบไม่ได้คุยกันไม่ได้แบบสื่อสารกันนะเวลาเล่นมันจะลำบากนะครับ เผลอแป๊บเดียวนี่เราโดนไป0-3แล้วนะครับสกอร์รวมทีมนะ ถือว่า ลำบากว้าวุ่นเลยทีเนี้ยนะครับผม แล้วการเดินเกมก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าฟันเรานี่ก็ถือว่าฟาร์มอย่างเดียวนะครับ คือเป็นวิธีเล่นที่ผิดนะในการฟาร์มอย่างเดียวเวลาเล่นฟัน ไปถามใครดูเลยก็ได้นะครับผมฟันเนี่ยถ้าเกิดยืน jungle แล้วเน้นฟาร์มอย่างเดียวผมบอกเลยเล่นยังไงก็ไม่เกิดเอาจริงๆคือไม่เกิดไม่ใช่ว่าคุณจะ kill เขาไม่ได้นะครับ มัน kill ได้อยู่แล้วแหละนะครับ ผมตามหลักอะแต่ว่า รูปแบบเกมเรามันจะสู้เขาไม่ได้เว้ยเข้าใจความหมายปะ คือแบบ มันอะสู้ได้อยู่แล้วฟันอะแต่ว่ารูปแบบเกมเราอะนะครับ มันจะสู้ไม่ได้เพราะว่าดูครับเนี่ยมันก็ฟาร์มของมันไปใช่ไหมเล่นยากเลยทีเนี้ยนะครับ นี่แหละข้อ ข้อเสียของการลง5ครับ
俺は自分のためだけに戦う。
ผมไม่ค่อยชอบเลยแต่ว่าเพื่อ FC ผมทำได้ว่ะ ไม่รู้ว่าจะพาทีมชนะได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ไทเกียวถือว่าเล่นดีนะ แบบว่าประคองดีครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาออกมา 2-3 ตลอดใช่ไหมเนี่ยคาบงคาโตเซเลน่านะคอร์ดเนี่ยเห็นไหม
お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
เขามาตลอดครับ ดูครับเนี่ย มาแล้วครับแม่งบวกไฟอย่างเดียวเลยว่ะ ยิงเข้าไปหนึ่งที ไทเกียวถอยก่อนเพื่อน เวลมันไม่สามารถทำอะไรได้เพื่อนๆเรียบร้อยครับบุยบุยแน่นอนเวลไม่รอดครับแบบนี้ครับแป๊บเดียวร่วงเลย
手短に済ませよう。見るがいい。俺の弾丸のクレッシェンド。
โอ้โหดูฮะ นี่แหละนะปัญหาหลักเลยครับ แล้วฟันก็ยังดันอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าเล่นดันทำไมไม่มายืนในตำแหน่ง
俺は自分のためだけに戦う。
EXP วะโอ้แล้วโดนนี่ด้วยครับเซเลน่าแม่งแม่นจัดเลยวะเนี่ยแหละ ลง5ก็จะลำบากหน่อยครับดูครับเนี่ย คือแบบเราแบบโดนเดินไปไหนก็โดนอะจริงๆนะ
お前の死は心地の良い音を出す。
คือแบบเขาออกันดีมากครับ เพราะว่าเขาสื่อสารกันไง แล้วดูว่าฟันเราไปตายเฉยเลยไป โอ้ ยากเลยครับ 0-7ครับสกอร์ครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าจะชนะยังไงนะครับ
ケースの中身が気になる。
คือต้องยื้ออย่างเดียวครับผมต้องพยายามที่จะไม่ตายให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่ถ้ายื้อไว้ late game ได้เนี่ย อาจจะมีโอกาสพลิกกลับมาชนะนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยการอของทีมเราเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แบบเป็นใจอะไรขนาดนั้นครับโหสวยแต่ว่าแม่งไถแบบไอ้นี่ไปหน่อยวะไม่น่าคิวได้ครับดูครับแม่งถึกจัดเลยครับดูครับเนี่ยเลเวลนำแม่งทำอะไรก็ดี
俺から逃げられると思う。
นี่ไงขี้ดอกหนึ่งไปดิ
アンコールは
แลกกันไปครับอย่างน้อยได้ตัวต่อตัวก็โอเคอยู่นะ
出ました。気になるのか。
ปัญหาหลักคือเรามันโดนเลเวลนำครับ คือแบบทีมเราโดนกดอ่ะ1-9อ่ะเพื่อนๆนี่คือสกอร์ผม kill นะ1ตัวเนี่ยตีไข่แตกขึ้นมาได้เนี่ย ฟันก็ยังฟาร์มต่อเนื่องครับ ไม่สนอะไรเลยนะครับผมนะวิ่งฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครเคยเล่นฟันสาย jungle เนี่ยจะรู้ดีนะครับ ว่าการที่วิ่งฟาร์มอย่างเดียวแบบเนี้ยนะครับผมไม่ได้เป็นผลดีต่อทีมเลยนะ
手短に済ませよう。
มาแล้วเนี่ยยิงเข้าไปครับดูครับเนี่ยมันสู้เราไม่ได้นะครับผมเห็นว่ามันโดนเรายิงนะบอกว่ามีจุครับแต่ว่าแค่เลเวลมันนำเราเฉยๆเลเวลและการเงินมันนำเราไงนะครับผมเราก็เลย combo ชุดเดียวไม่เอาแล้วไทเกียกูไปตายได้ไงวะเนี่ย กูจะบ้ากะละมังเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นไอ้นี่เลยนะครับผม
俺は自分のためだけに戦う。
วัยรุ่นเดินเกมมั่วนะครับ <laughs> นี่พอมันไม่ได้สื่อสารกันมันก็จะสไตล์ประมาณแบบนี้แหละเพื่อนๆจะไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่เว้ยมันเลยเล่นยากเอาจริงๆ ถ้ามันแบบว่าสื่อสารกันเข้าใจอ่ะนะครับผมมันก็จะเล่นได้ง่ายกว่านี้นะ
俺から逃げられると思う。
ใจเท่านั้นครับ แล้วดูนี่ฮะข้างบนครับแม่ง fight กันแบบว่าดุดันมากครับ คือฟันแม่งจะไปแบบว่าไปช่วยเลนบนตลอดนะครับอลิสอะแต่ว่ามันไม่มาแบบที่คิดจะ
お前の死は心地の良い音を出す。
kill แบบนักวงนักยิงบ้างนะเพื่อนๆ <laughs> เห็นแล้วก็ตอเตะนะครับผมไปกดเขาเรียกว่าไปกด fighter แล้วกันนะครับเลนบนเนี่ยแล้วดูเลนล่างครับเซเลน่ามาประคองตลอดนะครับ
お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
เซเลน่ามาประคองตลอดเลยนะครับผม แต่เราอะนะครับ อาจจะสู้คอร์ดไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าคอร์ดมันเลเวลนำเรา2-10แบบเพื่อนๆการเงินไม่ต้องพูดถึงนะ การเงินน่ะนะครับผมคือ score kill มันได้มากกว่าสกอร์ป้อมอยู่แล้วนะเพื่อนๆ
俺から逃げられると思う。
ป้อม2ตัวก็ประมาณ400นะฮะแต่ว่า score kill นี่ห่างกัน8ตัวตกตัวละ200ก็เท่าไหร่แล้วอะโอ้โหพี่จะบ้ากระบง
お前の死は心地の良い音。
แม่งอ3 อีกแล้วเห็นไหมทีมเขามาอไวมากครับ เล่นลำบากแล้วข้างบนก็โดนกดกระจายเลยนะเพื่อนๆดูครับเนี่ย4ตัวเลยครับเลนกลางเอ้ยเลนล่างดูเห็นไหมเขามาออกันไวแต่ทีมผมนี่ jungler กูยังฟาร์มอยู่เลยเนี่ย ฟาร์มนะทีหลังก็เอาเต็นท์มากางนอนนะเพื่อนๆ <laughs> เอาเต็นท์มานอนนะนะครับผมฟันนะแล้วไป fight ตัวเดียวก็ตายดิเพื่อน โอ้โหเขาบวกกันตุมตามตุมตามเลนล่างนะครับไม่มาช่วยครับ ตายแล้วมั้งเนี่ย เล่นยากเห็นไหมคือแบบเราแทบจะไม่ได้เก็บเลเวลเลยนะครับเพราะว่าเขาออกกันมา
中身が気になる。
ดีมากครับนะแตกต่างกันเลยนะครับการเดินเกมการอนะครับนี่คือ <laughs> เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเดินเกมมั่วนะ <laughs> เอาจริงๆเนี่ยนี่แหละปัญหาหลักเลยนะผมแชทโลกลง5ครับเนี่ยเพื่อนๆจะเจอสถานการณ์แบบนี้เยอะนะครับจะน้อยครับส่วนน้อยครับนะนะประมาณ 0.001% นะครับจะเจอทีมดีๆนะที่แบบว่าไม่ต้องคุยกันแล้วก็จะเดินสื่อสารกันได้ดีอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราลง5เนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามแม่งคุยกันนะครับผมแม่งคุยกันจ้วยชัวจับป่านนี้เป็นคนบอกอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยววูพี่อะไรโคตรกากเลยวะอย่างเงี้ย
手短に済ませよう。お前の屍に最高のそなたを送ってやる。
<laughs> แม่งคงแบบเจียวจ้าวครับขอล้านสักทีไม่ได้ล้านว่ะยิงไปดิยิงไปดิดูครับยิงเจ็บมากเห็นไหมเรายิงเจ็บมากนะได้เว้ยหูชิบหายแล้วเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยดูครับสู้แม่งไม่ได้แม่งมาแล้วแม่งโอ้เรียบร้อยครับ ไม่ได้เดินฟันกูก็ดันป้อมอย่างต่อเนื่องครับ
俺は自分のためだけに戦う。
ถ้าฟันอยากดันป้อมทำไมฟันไม่เล่นเลนแบบEXP อย่างเงี้ยนะครับแล้วให้ผมยืนกลางนะคือแบบมันจะดีกว่านี้มากๆนะครับเพราะว่าเกนเจอร์เนี่ยไม่ควรยืนในตำแหน่ง offlane ครับ
ケースの中身が気になる。
ต่อให้เป็นฮีโร่ที่สามารถยืนได้ก็ตามแต่มันไม่ควรที่จะยืน offlane ครับเพราะว่ามันจะเกิดช้า เพื่อนๆก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเกนเจอร์มันเกิดช้ามากนะครับคือจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้เกิดช้าหรอกถ้ามันไม่โดนกดอะแต่ว่าพอมันมายืนอยู่ตำแหน่งแบบเนี้ยแล้วลง5ถ้าลงโซโล่เดี่ยวอะคือมัน
お前の死は心地の良い音を出す。
chill บอกเลยว่า chill ยืนเลนไหนก็ chill แต่พอลง 5 5 5เนี่ยนะครับผม
手短に済ませよう。
มันต้องยืนให้ถูกที่เว้ยไม่งั้นมันเล่นลำบากแต่พูดกันแบบตรงๆนะ น่าจะแพ้ว่ะผมว่านะน่าจะสู้ไม่ได้เลยครับตอนนี้ครับ คือผมก็พยายามที่ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วฟันก็ไม่สนใจครับอัมซ่าก็แบบแจกกระจายนะครับกระหน่ำ
俺から逃げられると思う。
number sale นะครับ <laughs> คือแบบผมก็ไม่รู้จะเล่นยังไงก็ดูดิเห็นไหมมันเดินเกมกันมั่วนะครับผม <laughs> วัยรุ่นเดินเกมมั่วนะแชทโลกฮะนี่แหละปัญหาหลักของแชทโลกเลยนะครับทำไมผมถึงไม่ค่อยแบบว่า
お前の屍に最高のそなたを送ってやる。
กดเล่นกับพวกแชทโลกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับผมเขาก็แบบ
俺は自分のためだけに戦う。
ต่างคนต่างมาเพื่อนๆเข้าใจความหมายบ้างนะครับผมต่างคนต่างมานะครับพอมาเจอแบบตึงๆ5อย่างเงี้ยนะครับผมมันก็แบบว้าวุ่นนะ <laughs> เดินเกมกันไม่ถูกกันนะคือแบบโดนค่านี้นิดหน่อยเขาก็แบบไม่ค่อยสู้แล้วนะครับผม
お前の死は心地の良い
ลง5เนี่ยมันต้องสู้นะครับต่อให้จะโดนกดขนาดไหนมันก็ต้องสู้นะแต่ผมทำอะไรไม่ได้เลยว่ะก็ได้แค่แบบยืนเคลียร์ creep เคลียร์ creep ไปวันๆนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยคือเราบุกขึ้นสูงไม่ได้ครับถ้าพูดกันแบบตรงๆนะคือถ้าบุกขึ้นสูงอะเท่ากับว่าเราไปตายฟรีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเราบุกขึ้นสูงพวกมันก็ไปตายกันฟรีๆเห็นไหมนะครับผมคือเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วตอนนี้นะครับผมมีทางเดียวคือต้องรอ def ครับรอ def เพื่อสวนนะฮะ3-21ก็คิดดูนะว่าโดนนำห่างขนาดไหนนะ
俺は自分のためだけに。
<laughs> แม่งก็ยังมีน่าจะไปบวกกับเขาอีกนะผมก็ยังเชื่อเลยเว้ยสดจัดเลยทีมผมดูครับเนี่ยแม่ง คือแบบไอเซเลน่าแม่งก็ป่วนชิบหายเลยนะครับจริงๆนะบั้งเข้าไปดิ800เองโคตรเบาอะ
ケースの中身が気になる。
เบาโคตรๆฟันผมก็เล่นแบบไม่ได้สนใจทีมเลยนะครับผมคือแบบตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ยังไม่เจอฟันมาหาผมสักครั้งหนึ่งเลยนะครับแบบมายืนเคียงข้างกับผมอะนะเป็นคู่หูคู่หาอะไรประมาณนั้นนะ
お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
<laughs> ไม่มาเลยนะผมนะฟันแม่งมึงรู้อย่างนี้นะมึงเล่นเป็น EXP เนี่ยน่าจะเหมาะนะครับผมมึงไม่ควรมายืนเป็น jungler ด้วยซ้ำเนี่ย jungler มันต้องวิ่งไล่ออวิ่งไล่ kill เว้ยบนล่างเนี่ยนะมันต้องวิ่งเอาแบบตลอดนะไม่ใช่ว่ามึงจะวิ่งไปแบบดันป้อมอย่างเดียววิ่งมาแล้วเอาดิเวลสวยได้อยู่อีกทีเดียวอีกทีเดียวแม่งเอ้ยแม่งเอาได้อยู่ดูว่าคอร์ดแม่งเจ็บมาก ของนำอะไรมันก็ดีนะดูอัมป้ากับฟันนะครับผมคือแบบไม่สนใจเลยนะครับผมนะ <laughs> เดินเกมกันแบบว่ามึงรอดมึงก็รอดถึงถ้ามึงไม่รอดก็เรื่องของมึงอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆคือแบบเล่นแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับผมนะทีมจะแพ้ช่างมันนะครับผมกูขอไฟกูขอบวกกูขอดันไว้ก่อนอะไรประมาณนั้น <laughs> วาวุ่นเลยทีนี้ครับ4-24นะฮะ20 kill แล้ว โอ้โหกูจะบ้าตายนะครับผมตอนนี้ <laughs> โอ้เหมือนเอาดาวมาลงฟรีๆเลยว่ะ เอาดาวมาทิ้งอ่ะเพื่อนๆโอ้โหดูตาแล้วมึงไม่รอดอ่ะโดนลุมขนาดนั้นนะ <laughs> โอ้ยปวดใจจริงๆเนี่ย แต่ละคน
お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
<laughs> แม่นะครับผม ทำใจเลยครับผมนะลง5ครับ
ケースの中身が気になる。
ลงทีมนะบอกเลยว่าลงทีมอ่ะลงโซโล่อ่ะแม่งดีสุดแล้วผมบอกให้คือแต่ละคนที่มากันเนี่ยต่ำๆก็คือเขามาแบบตัวต่อตัวไงนะครับผมไม่ได้แบบมาลงทีมใช่ไหมนะครับแต่มันก็อาจจะมีแบบบางครั้งที่แบบเราลงโซโล่แล้วไปเจอแบบทีมจับ2จับ3แบบนี้ก็อาจจะมีนะครับแต่มันส่วนน้อยนะครับผม
俺から逃げられると思う。
ต่อเลยเอาดิไทเกียว ก็มาดิครับผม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 ยิงเข้าไปดิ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 มาดิครับผมตายไหมตายไหมมึงตายไหมพลาดแล้วมึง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 สวย ไปเพื่อนเอาเซเลน่าพลาดพลาด แบบนี้สิวะไปเลยเพื่อนดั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 นอัมฟ้ากูก็ยังฟาร์มอย่างต่อเนื่องนะครับ อัมฟ้าไม่สนใจอะไรเลยนะครับผมนะเกิดมาเพื่อฟาร์มเกิดมาเพื่อดันเกิดมาเพื่อฟาร์มทีมไม่สนนะฮะอัมฟ้าครับเขาบวกกันตูมตามอยู่เลนกลางอัมฟ้าไปอยู่เลนล่างเฉยนะ
ケースの中身が気になる。
<laughs> นี่ลง5แล้วเพื่อนๆ <laughs> นี่ลง5นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้ลงโซโล่นะครับ <laughs> โอ้คอร์ดมาแม่งคอร์ดแม่งเลเวล14แล้วอะแล้วแม่งถึกมากเห็นไหมดูแบบแม่งเกาะหนามากครับของมันนำอะของมันนำแม่งก็แบบ ทำอะไรมันก็ดีอะเพื่อนๆอย่างที่ผมเคยพูดครับนะว่าเวลาของนำเนี่ยนะครับผมจะทำอะไรมันก็แบบว่าดูมีแบบว่าภูมิฐานไปหมดนะครับความแข็งแกร่งมันจะแบบทวีคูณขึ้นมาเป็นแบบ 1,000% อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แม่งเอ้ยกูจะสู้ยังไงวะเนี่ย ยากเลยครับผมนะคือแบบตอนเนี้ยคือแบบเราต้องจับต้องเคลียร์คอร์ดให้ได้คือหลักๆเลยคือคอร์ดครับที่ผมแบบว่าน่าจะสู้กับมันไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่ายิ่ง late เนี่ยคอร์ดมันก็ยิ่งแรงนะแล้วก็เราอ่ะเป็นเรามาเป็นนักยิงเป็นตัว skill ไงเพื่อนๆมันไม่ใช่เป็นนักยิงที่แบบว่ายิงจึ๊ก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 นะฮะคอร์ดมันก็เป็นนักยิงที่แบบเป็นตัว skill เหมือนกันแต่ว่ามันเข้าแล้วมันออกเร็วถูกป่ะนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับผมแต่ถ้าเราได้ยิงมันก่อนหรือเรายิงมันโดนเนี่ยนะครับมันก็ร่วงเหมือนกันแต่ถ้ามันเปิดเราก่อนเราก็ร่วงเหมือนกันนะเพื่อนๆก็ต้องแบบระวังตรงจุดนี้นะแต่ว่าน่าจะหลอดนี้มาน่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> 8-26 นะอะไรมันจะแบบ หวือหวาอะไรขนาดนั้นแล้วดูฟันนะครับผม very good ฟันไปแล้วครับฟันไปแล้วครับฟันนี่เกิดมาเพื่อดันนะเพื่อนๆมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเอาแม่งดิคาโตเนี่ยยิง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 ดูว่าเรายิงแรงมากดูนะขี้ทีพันกว่ามายิงหายยิงหายหมดแต่เราเนี่ย แล้วผมไม่ได้ยิงเบานะฮะแต่ทีมกูฟันไปไหนวะเนี่ยโอ้แม่งกว่ามึงจะว้าวกลับมานะครับ <laughs> น่าจะจบแล้วโอ้ดูคอร์ดดูคอร์ดโอ้ ตายโอ้โห แม่งยังตายอีกแล้วน่าจะจบว่ะ ไม่ไหวครับนะคือแบบ จับคู่5แชทโลกไม่ไหวจริงครับ ถ้าจับ3น่าจะพอมีลุ้นไว้เพราะว่าอีก2ตัวก็เป็นตัวที่เขามาโซโล่ใช่ไหมนะครับมันก็อาจจะแบบไม่ได้สื่อสารกันแบบดีเท่าไหร่นะครับพอมันจับ5เนี่ยนะครับผมคือเขาสื่อสารกันทั้งทีมแล้วส่วนเราจับมาแบบอิโนอิเน่เนี่ยคือเราไม่ได้สื่อสารกันนะครับมันก็เลยทำให้เราแบบ ก็จะออกมาสไตล์แบบนี้แหละนะครับผมรูปแบบทีมดูอัมฟ้ามันตายไป09นะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหกูอยากจะร้องไห้นะครับผมเอาแล้วครับผมก็ทำให้แล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะ